ดวงความรัก ดวงเนื้อคู่ สำหรับคนที่เกิดปีระกา คนที่เกิดปีระกา เป็นคนธาตุทองหรือธาตุเหล็ก ตามลักษณะนิสัยแล้ว คนเกิดปีระกา มักเป็นคนที่เปิดเผย มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ รักสวยรักงาม เจ้าวางแผน มีน้ำใจต่อคนรอบข้างเสมอๆ ชอบหวังดีกับคนอื่นไปทั่ว ชอบแนะนำสั่งสอน บอกกล่าว และชี้แนะกับคนที่กำลังมีปัญหา หรือมีปัญหาที่คิดไม่ตก คนปีไก่จะรีบเข้าไปแนะนำทันที แต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนปีไก่นั้น ถือว่าสามารถเป็นกุนซือที่ดีเลยทีเดียว แต่สำหรับตัวเองแล้วคนปีไก่กลับมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงมาก และเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดง่ายอีกด้วย บางครั้งก็เป็นคนตรงๆ พูดจาจิกๆบ้างเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นคนที่โรแมนติก และมีเสน่ห์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่ถ้ายังไม่มั่นใจ ก็จะไม่ยอมผูกมัดกับใครง่ายๆ แต่ถ้าเจอคนที่ใช่ ก็จะลงตัวได้ไม่ยาก เป็นคนที่รักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องทำอะไร ไม่ชอบอะไรอะไรที่ต้องอยู่ในกรอบ ชอบทำงานที่ไม่ขึ้นตรงกับใคร ดังนั้นส่วนใหญ่คนปีไก่จึงมักจะมีอาชีพอิสระ หรือทำธุรกิจส่วนตัวเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ปัญหาของคนปีระกาก็คือ เป็นคนมือเติบใช้เงินเก่ง ถ้าเรื่องของเสื้อผ้าหรือเครื่องสำอางแล้วแล้วก็หมดเท่าไหร่เท่ากัน เป็นคนปากดี ปากกล้า แต่พอทำขึ้นมาจริงๆอาจทำไม่ได้ ทุกอย่างมักขึ้นอยู่ที่ดวงเสียเป็นส่วนใหญ่ ปัญหาทางด้านสุขภาพนั้นคนปีไก่ควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในเป็นสำคัญ เช่น ปอด ลำไส้ ทางเดินหายใจ โรคภูมิแพ้ โรคไซนัส โรคผิวหนัง และโรคเกี่ยวกับผมและฟัน และโรคทางด้านอารมณ์ความรู้สึกก็ควรดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องของโรคอาการซึมเศร้าด้วย ส่วนทางด้านของความรักแล้วคนปีไก่มักจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ จะเจ้าชู้หลายใจอยู่สักหน่อย ไม่ชอบผูกมัดอะไรกับใครง่ายๆ แต่ถ้าถูกใจแล้วจะรักจริงหวังแต่งและจริงจังจริงใจแบบสุดๆไปเลย เป็นคนรักสวยรักงาม ดังคำที่ว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง จึงมักชอบแต่งองค์ทรงเครื่องให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอ ปีคู่สมพงษ์ของคนปีระกามากที่สุดคือ ปีระกากับปีฉลูตกสมบัติพระอินทร์ หากเป็นคู่กันแล้วจะส่งเสริมกันทางด้านการเงินการทอง ทรัพย์สินสมบัติ เป็นคู่ที่ดีที่สมพงษ์กันดีมากๆ ไม่ว่าจะพากันไปประกอบอาชีพอะไร ก็มักจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี มีกินมีใช้ ไม่อัตคัดขัดสน มีมิตรสหายและบริวารมาก ปีคู่สมพงษ์ที่ดีรองลงมาคือ ปีระกาคู่กับปีมะเส็ง ตกสมบัติเศรษฐี หากเป็นคู่กันแล้วก็จะส่งเสริมกันทางด้านหน้าที่การงานและความสำเร็จ งานอะไรที่ว่ายากหรือมีอุปสรรคก็จะพากันต่อสู้และฝ่าฟันจนงานนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี คือทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนั่นเอง ทำอะไรก็จะสมความปรารถนา และถ้าได้ทำงานประจำก็จะเป็นถึงหัวหน้าหรือเจ้านาย แต่ถ้าทำอาชีพอิสระหรือค้าขายก็จะกำไรดี มียอดขายเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียว และยังมีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษอีกด้วย ส่วนคู่ปีที่ปะทะกันคือ ปีระกาปะทะกันกับปีเถาะ ตกสมบัติราชกุมาร เป็นคู่ที่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำ มีเรื่องให้ไม่สบายใจอยู่บ่อยๆ ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ต่างฝ่ายต่างก็มีทิฐิและใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา จึงควรลดทิฐิของแต่ละฝ่ายลงไปบ้าง หันมาใช้เหตุผลให้มากกว่าการใช้อารมณ์ก็จะเป็นการดี แต่ก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เสมอๆ และยังมีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายอีกด้วย วิธีแก้เคล็ดก็คือ ควรทำบุญถวายสังฆทาน และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร หรือไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม หรือจะไปหาบูชาองค์เจ้าแม่กวนอิม เอามาไว้บูชาที่บ้านก็จะเป็นการดี และวิธีแก้เคล็ดที่สำคัญและได้ผลดีคือ หนึ่ง หากจะจัดงานแต่งงานกัน ก็ไม่ควรที่จะจดทะเบียนสมรสกัน หรืออาจจะจดทะเบียนสมรสกัน แต่ก็ไม่ควรจัดงานแต่งงานกัน ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดได้อีกวิธีหนึ่งครับ สอง นอนแยกเตียงกัน หรือเมื่อมีกิจกรรมในด้านความรักกันเรียบร้อยแล้ว ก็ควรแยกเตียงกันนอน เพื่อแก้เคล็ดไม่ให้เกิดการเตียงหักได้ หรือใช้เตียงเล็กๆสองเตียงมาวางต่อกัน ให้เหมือนประหนึ่งเป็นเตียงเดียวกัน หรือที่เรียกว่าเตียงคู่ก็ได้ครับ และ สาม ไม่ควรทำงานร่วมกัน ออฟฟิศเดียวกัน ธุรกิจเดียวกัน หรือเป็นหุ้นส่วนลงทุนทางธุรกิจร่วมกัน อาจจะทำงานห่างๆกัน นานๆจะกลับมาเจอกันสักครั้งหนึ่ง ประหนึ่งการแยกกันอยู่อะไรประมาณนี้ เพราะยิ่งดวงทั้งคู่ไม่สมพงษ์กัน การเจอกันนานๆครั้ง จะยังทำให้อยู่กันได้ยาวๆ หรือเพิ่มความคิดถึงกันได้มากกว่า ทีนี้เรามาลองดูซิว่า หากปีระกาคู่กับปีนักษัตรต่างๆ จะเป็นเช่นไรบ้าง ปีระกาคู่กับปีชวด ตกสมบัติค้าวัว หากเป็นคู่กันแล้ว ช่วงแรกๆ ค่อนข้างจะลำบากอยู่สักหน่อย ต้องไปทำมาหากินในถิ่นที่อื่น ที่ไม่ใช่ถิ่นเกิดจึงจะดี มีกินมีใช้ไม่ขัดสน ปีระกาคู่กับปีขาน ตกสมบัติลูกขุน หากเป็นคู่กันแล้ว มักจะมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำ ด้วยทิฐิของทั้งคู่ ควรลดอารมณ์ลง เพื่อให้อยู่กันได้ดียิ่งขึ้น ปีระกาคู่กับปีมะโรง ตกสมบัติขุนคลัง หากได้เป็นคู่กันแล้ว ค่อนข้างจะสมพงษ์กันดีพอสมควร จะสนับสนุนเกื้อกูลกันดี มีกินมีใช้ไม่ฝืดเคือง มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ ปีระกาคู่กับปีมะเมีย ตกสมบัติขุนช้าง เป็นคู่ที่สมพงษ์กันดีทางด้านการเงินการทอง ทรัพย์สินสมบัติ เงินทองเหลือใช้เหลือเก็บ แต่มักมีปัญหาเรื่องของปากเสียงกันอยู่บ่อยๆ เพราะความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน ปีระกาคู่กับปีมะแม ตกสมบัติค้าปลา เป็นคู่ที่ดีปานกลาง อยู่กันได้ แต่ก็ชอบขัดใจกันอยู่บ่อยๆ ภรรยามักจะเป็นผู้นำเสียมากกว่า ปีระกาคู่กับปีวอก ตกสมบัติเศรษฐี เป็นคู่ที่สมพงษ์กันดีมากๆ ส่งเสริมกันในด้านการงานการเงิน ทำอาชีพอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จ หากค้าขายก็จะมีกำไรดี มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากพ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย ปีระกาคู่กับปีระกา ตกสมบัติเข็นใจ หากถ้าได้ครองคู่กันแล้วไม่ค่อยสมพงษ์กันนัก มักจะลำบากยากเข็นในการทำมาหากิน การเงินตึงมือ หากินฝืดเคือง ต้องใช้ความมานะอดทนกัดฟันดิ้นรนกันไป ช่วงบั้นปลายถึงจะพอมีกินมีใช้ สุขกายสบายใจขึ้นมาบ้าง ปีระกาคู่กับปีจอ ตกสมบัติพญา เป็นคู่ที่สมพงษ์กันดีพอสมควร มีกินมีใช้ ไม่อัตคัดขัดสน มีผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอๆ ปีระกาคู่กับปีกุล ตกสมบัติคนโหด เป็นคู่ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก มักจะลำบากยากเข็ญในการทำมาหาเลี้ยงชีพอยู่สักหน่อย การเงินการทองมักจะขาดมืออยู่เป็นระยะระยะ ต้องใช้ความหนักแน่นและความขยันอดทนเป็นที่ตั้ง ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งอบายมุขและสิ่งผิดกฎหมายเป็นอันขาด ครับ เรื่องของเนื้อคู่หรือเรื่องของความรักนั้น มักจะเป็นเรื่องที่เรากำหนดกฎเกณฑ์ได้ค่อนข้างยาก แต่ในสมัยโบราณนั้นก็มีการออกแบบและลิขิตชีวิตรักและเนื้อคู่ได้เหมือนกันนะครับ ด้วยการจัดการของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จัดหามาให้ พอเห็นว่าคู่สมพงษ์กันดี แต่เราจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะคนที่ถูกจัดมาให้นั้นอาจจะไม่ใช่คนที่เรารัก จึงมีคำพูดที่ว่าการคุมถุงชนนั่นเอง แต่ในสมัยใหม่ สิ่งที่ลิขิตชีวิตคู่ให้เรานั้นก็ต้องเป็นบุพเพสันนิวาสและเทพเจ้าแห่งความรัก ได้บันดาลหรือกำหนดมาให้เราเสียมากกว่า แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแทบจะทุกคู่นั้น ก็มักจะมีปัญหา มีอุปสรรคกันแทบทั้งนั้น อยู่ที่เราจะหาวิธีจัดการอย่างไรกับคู่ของเรา เพื่อให้ดำรงอยู่เป็นครอบครัวกันต่อไปได้ให้ตลอดรอดฝั่ง ก็ขออวยพรให้ทุกคู่ สามารถจับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาได้อย่างเข้มแข็งและราบรื่นนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ หากทุกๆท่านชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเรานำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ